สวัสดีค่ะ FC ทั้งหลายวันนี้เจ๊วานจะมาพามาดูฟูจิซังนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูดอก โมโม่ ซูโมโม่ ถ้าเกิดเป็นลูกใหญ่ เขาเรียกว่า ลูกพีช แต่นี่ลูกมันเป็นโมโม่ที่ออกก่อนนะคะ ลูกไม่ใหญ่ แต่มันก็คล้ายๆลูกพีชนะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ ไปชมตอนนี้กำลังออกดอก แต่คุณเชื่อไหมว่าต้นไม้ญี่ปุ่นนี่นะ ถ้าหน้าหนาวเขาจะ ไม่มีใบเลยแม้แต่สักใบเดียวนะ ใบ เขาจะร่วงหมด แต่พอสักไอหิมะตก ตกสักครั้งหรือสองครั้ง เนี่ยประมาณเดือน3เนี่ยปลายเดือน3จะออกดอกทุกชนิดเลย จะออกดอกก่อนออกใบนะคะ ที่ว่ามันแปลกตอนมา เมื่อ30 ปีที่แล้วยอมรับเลยว่าตื่นตาตื่นใจตกใจมากว่าต้นไม้นั้นทำไมถึงตายหมดแล้ว แต่จริงๆยังไม่ตายนะคะ พอหิมะตกแค่นั้น จะมีดอกออกใบสวยงาม ดูสิคะนี่ สวยมากค่ะ พอดอกร่วงแล้วถึงจะมีใบนะคะนี่ นี่ใบเริ่มนะ สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ เหมือนกัน เกือบทุกชนิด สวยงามสวยไม่แพ้ซากุระเลยนะคะ อันนี้เป็นดอกซูโมโม่ค่ะ ซูโมโม่หรือลูกพีชลูกพีชเล็ก สวยมากค่ะ สวยงามจริงๆ ดูแล้วไม่เบื่อทุกปี เจ๊วันอยู่ ยามานาชินะ ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ อยู่ที่เมืองฟูจิซัง เนาะเห็นฟูจิซังชัดไหมคะ นั่น ภูเขาฟูจิยาม่าซังค่ะ แต่เรามาอยู่อีกแถบหนึ่ง อีกแถบหนึ่ง อยู่อีก อำเภอหนึ่ง แต่เห็นฟูจิซังชัดอยู่ค่ะ นี่สวยงามมากค่ะ จะเป็นแบบนี้เลย เขาจะปลูกไว้เต็มเลย อันนี้แพง อันนี้มันเป็น ซูโมโม่ที่แพงนะคะ อันนี้ ดูสวยงาม สวยงาม แต่ดอกจะเล็กกว่าซากุระนิดนึง ดูสิคะ ดูชัดๆ สวยงามมากเลย สวนนี้อยู่ใกล้สวนเจ๊วันนะคะ รู้จักกับเจ้าของสวนค่ะ พอดอกร่วงแล้วก็จะออกลูกค่ะ ออกลูกแล้วเขาจะเด็ดทิ้งเยอะมาก เขาจะเอาไว้นิดเดียว เขาเอาคุณภาพค่ะ ที่นี่ สวยงามมากเลย นั่นต้นนั้นซูโมโม่ต้นเดียวกันหมดเลย แบบเดียวกันหมดเลย ออกดอก ออกดอกก่อนออกใบ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ มันจะติดลูกทุกดอกเลยนะคะ แต่เขาก็จะเด็ดทิ้งหมด เอาไว้แค่กิ่งละไม่กี่ลูกนะคะ ดู นี่ติดลูกแล้ว สวยไหมคะ เป็นแบบนี้ทั่ว ทั่วหมดเลยค่ะ นี่ สวยงามมากจริงๆเลย มีแต่ดอกทั่วไปหมดเลย ไม่มีใบอันนี้ นี่พอดอกร่วงจะมี นี่มีใบแบบนี้นะ ดอกบานเต็มที่ใบเพิ่งจะเริ่มนะ ดอกเริ่มร่วงแหละ ใบออกนี่ นี่นะคะ ใบมันจะเริ่มออก ตอนนี้ดอกมันสวย สวยมาก สวยงามมากเลยค่ะ